สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง FC MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมนะครับในค่ำคืนของวันที่ 16 สิงหาคม 2564 มีใครโชคดีมีใครได้ลาภก้อนโตไหมครับวันนี้ เข้าใจว่าน่าจะมีนะฮะแต่คงจะเป็นส่วนน้อยครับแต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะโดนเจ้ามือกินเรียบใช่ไหมไม่เป็นไรครับก็สู้กันต่อไปนะไม่ได้คงไม่ได้มีแค่งวดนี้งวดเดียวนะครับงวดนี้ไม่ถูกก็ซื้อมันไปเรื่อยๆมันก็คงจะสักวันหนึ่งคงจะเป็นวันของเราบ้างนะครับเอาเรื่องประเด็นของ MotoGP ในเมื่อคืนก็สรุปไปในไลฟ์สดก็ขออภัยนะครับที่อยู่ๆการไลฟ์สดมันตัดไป ผมก็ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรนะฮะอาจจะเป็นเพราะผมไปปักหมุดคอมเมนต์หรือเปล่านะครับก็มีเพื่อนๆแจ้งมาว่าน่าจะเป็นสาเหตุนี้นะครับไม่ได้บอกกล่าวไม่ได้ล่ำลากันอยู่ๆมันก็ตัดไปเลยเนาะ ในส่วนของใครที่ถามเรื่องของเสื้อมานะครับก็สามารถสั่งมาได้นะฮะแล้วก็ในวันศุกร์นี้เสื้อจะเข้ามารอบที่2ครับอันนี้รอบแรกเนี่ยใกล้จะหมดนะฮะณตอนนี้เหลือแค่ L กับ XL ครับไซส์ M หมดแล้วแต่ยังสั่งได้นะครับ L กับ XL แต่ถ้าใครจะรอวันศุกร์เนี่ยวันศุกร์จะมีทั้งไซส์ S นะครับ สาวๆเอวบางร่างน้อยทั้งหลายเนี่ยสามารถมาจับจองได้หรือจะเป็นน้องๆหนูๆก็ใส่ได้ครับไซส์ S แล้วก็เพื่อนๆที่ตัวใหญ่หน่อยนะครับ 2XL อันนี้ผมก็สั่งมาก็สามารถที่จะมา จองกันได้นะครับไลน์ด้านล่างนี้แอดเข้ามานะฮะในตอนนี้ Facebook ผมยังโดนบล็อกกันอยู่ครับ เข้าเรื่องกันนะครับในส่วนของหัวข้อที่จั่วมาวันนี้เราจะพูดถึงนักบิดรูปหล่อฮะนักบิดคุณพ่อป้ายแดงนั่นก็คือมาเวอร์ริค วินญาเลสหมายเลข 12 แม้ว่าเจ้าตัวจะไม่ได้ลงแข่งในสนามที่ผ่านมานะฮะเพราะว่าโดน Yamaha นี่ลงดาบไป แต่ก็แน่นอนนะครับว่ายังคงยึดตารางข่าวแบบว่า Talk of the Town นี่ได้นะฮะตั้งแต่มีกรณีอื้อฉาวตั้งแต่ก่อนหน้านู้นนะครับเราได้คุยกันไปรอบนึงแล้วว่า ก็ Yamaha มีปัญหามีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นใน Yamaha ก็เลยตัด ลงดาบนะฮะจัดหนักเลยก็คือไม่ให้ลงแข่ง แล้วหลังจากนั้นมาไม่นานเนี่ย หลังจากสืบสาวราวเรื่องกันไปพวกก็มีการออกมาพูดถึงนะครับว่าเหตุผลทำไมถึงไม่ให้ลงนะฮะก็เป็นในส่วนของการที่ Yamaha มองว่านักแข่งในเจตนานะครับจงใจที่จะ ทำให้เกิดความเสียหายกับรถแล้วก็มันก็อาจจะเป็นความเสี่ยงขั้นรุนแรงนะครับที่จะทำให้รถเสียรถพังหรือเจ้าตัว อาจจะประสบอุบัติเหตุก็ได้หรืออาจจะเป็นผลกระทบร้ายแรงต่อนักแข่งที่กำลังแข่งขันกันอยู่ในช่วงท้ายเกมนะฮะ แล้วสุดท้ายเจ้าตัวก็ออกมานะฮะในส่วนของนักแข่งเนี่ยออกมาขอโทษ นะครับขอโทษขอโพยไปทางทีมงาน Yamaha ซึ่งณตอนนี้เราก็ยังไม่ทราบนะครับว่า Yamaha จะตัดสินเรื่องนี้อย่างไรจะบล็อกยาวเลยไหมนะครับหรือสนามหน้าที่ซิลเวอร์สโตนอังกฤษเนี่ยจะกลับมาหรือเปล่านะ แต่วันนี้ก็เจ้าตัวก็มาเป็นข่าวใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับท็อปกันก็คือ เมื่อทาง Aprilia ฮะ Aprilia ออกมาประกาศแล้วนะครับว่าท็อปกันเนี่ยเซ็นสัญญาบรรลุข้อตกลงเรียบร้อยแล้วครับจะมาเป็นนักแข่งของ Aprilia คนใหม่ในปีหน้า จะมาแทนลอเรนโซ ซาวาโดรีครับหมายเลข 32ซึ่งตรงนี้ก็ถูกเปิดเผยออกมาโดย ทางเจ้าของทีมนะครับก็คือแมสซิโม ริโวล่านะฮะก็ออกมาบอกถึงตรงนี้แล้วก็อาจจะไม่ได้มีรายละเอียดอะไรชัดเจนมากมายหรอกนะครับก็เข้าใจว่ามันยังคงเป็นข่าวร้อนๆเพิ่งเกิดขึ้นในแค่ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเท่านั้นเองแหมมิน่าล่ะฮะถึงดูเหมือนไม่ค่อยร้อนๆหนาวๆสักเท่าไหร่ดูชิลๆเหลือเกินใช่ไหม เพราะว่าในการซ้อมกันอะไรก็มายังเข้ามาในสนามแข่งเราจะเห็นท็อปกันใช่ไหมครับเข้ามาแล้วก็ มาสังเกตการณ์นะ ซึ่งตอนนั้นก็คงจะแบบว่ามีทางหนีทีไล่แล้วไงก็คงจะเป็นไปตามที่หลายๆคนคาดไว้นะครับว่า ถ้าเกิดเขาไม่มีที่ไปเขาคงไม่ action แบบว่ารุนแรงขนาดนี้หรอกนะจะบอกว่า ก็เป็นข่าวดีนะครับผมก็เชื่อว่านะต่อให้ อาจจะมีมุมมองที่หลากหลายนะครับที่พวกเรามองเข้าไปในนักแข่งคนนี้ว่าเอ๊ะมันเหมาะสมหรือไม่อย่างไรนะครับกับการกระทำของเขานะครับจึงทำให้ Yamaha ลงโทษเขาในที่สุดเนี่ย แต่อีกฝากฝั่งหนึ่งก็น่าจะมีคนที่เชียร์คนที่ลุ้นเขาอยู่ครับ ยังมีคนที่อยากจะเห็นฟอร์มการขับของนักแข่งหมายเลข12คนนี้อยู่ว่าอย่างนั้นอายุอานามก็ยังไม่เยอะนะครับเป็นหนึ่งในนักแข่งเจนใหม่เหมือนกันนะอายุยังไม่ถึง 27-28 ดีเนี่ยผมถือว่า ก็ใน 5-6 คนณตอนนี้นะฮะก็ถือว่าอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์อยู่เหมือนกันถ้าเกิดว่าจะไปต่อนะ แล้วก็การที่เขาไม่ได้ลงแข่งในสนามล่าสุดเนี่ยก็ทำให้อันดับตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนจะตกมาที่7มั้งฮะ ตกมาที่7ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ลงแข่งในอีก8สนามที่เหลือเนี่ยผมก็เข้าใจว่าก็น่าจะมีโอกาสอยู่นะน่าจะมีโอกาสที่จะปั่นป่วนหัวแถวแต่จะโอกาสที่จะไปแย่งแชมป์โลกเนี่ยผมว่าก็น่าจะไม่มีแล้วล่ะ แต่ในการที่จะทำให้เป็นตัวตัดคะแนนตัวอะไรเนี่ยคิดว่ายังคงมีนะครับ ทีนี้ในส่วนของ Yamaha จะเอายังไงต่อนะครับเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ประเด็นนี้แล้วกันนะครับผมจะไม่พูดถึงตัวเขากับ Aprilia มากมายนักแต่จะขอมาตบท้ายในช่วงท้ายคลิปแล้วกันนะครับแต่ตอนนี้ขอโยงมาที่ตัวเขากับ Yamaha ก่อนแล้วกัน ในตอนนี้ท็อปกันยังคงเป็นนักแข่งของ Yamaha อยู่นะครับทุกคนแม้ว่าสัญญาที่ประกาศเนี่ยก็คือมันเป็นสัญญาของปีหน้าครับมันคนละส่วนกันในปีนี้เจ้าตัวโดยสัญญาเนี่ยจะต้องลงแข่งให้กับ Yamaha นู่นจนถึงปลายปีแต่มันจะติดอยู่ตรงที่ว่า Yamaha เนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะตัดสิทธิ์ก็ได้ คือหมายความว่าดองไว้อะนะครับไม่ให้ทำอะไรทั้งนั้น ถามว่าทำได้ไหมก็คือตามตัวบทกฎหมายเนี่ยได้สิทธิ์ทำได้อยู่แล้ว ซึ่งผมมองว่าในตอนนี้ความกดดันมันมาที่ฝั่ง Yamaha ครับมันไม่ได้มาที่ฝั่งของท็อปกันแล้วคือท็อปกันเขาลอยตัวแล้วตอนนี้ ไม่ต้องคิดหน้าคิดหลังไม่ต้องไปลุ้นอะไรมากแล้วนะครับ มันลอยตัวแล้วเพราะว่าได้ที่อยู่ที่ไปชัดเจนแล้วเนี่ย แต่ความกดดันจะมาที่ Yamaha เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าในตอนนี้แฟบเนี่ยหลังจากเสร็จสิ้นสนามนี้ไปแฟบขึ้นนำไป47แต้มซึ่งก็ถือว่าเริ่มที่จะเยอะขึ้นนะครับเริ่มที่จะเยอะขึ้นเกือบ2สนามแล้วเนี่ย Yamaha จะเอาแค่แชมป์โลกประเภทนักแข่งอย่างเดียวไหม อันนี้มันน่าสนใจครับคือถ้าเขาตัดใจตรงนี้ได้เนี่ยก็ถือว่าโอเคละไม่ต้องคิดมาก แต่ถ้าเขายังมีความลังเลอยู่ว่า จะเอายังไงดีนะ จะเอาท็อปกันลงมาขับเหมือนเดิมไหม จะคุยกันได้รู้เรื่องแค่ไหนอย่างไรบ้างในตรงนี้นะครับยังไม่ทราบรายละเอียดนะฮะ มันเสี่ยงตรงไหนตรงที่ว่า Yamaha เนี่ยจะกดดันมากกว่าท็อปกัน จะกดดันตรงที่ว่ามันจะเกิดความไม่เชื่อใจกัน นะครับมันจะเกิดความหวาดระแวงคือในส่วนของ Yamaha เนี่ยจะต้องหวาดระแวงว่า ด้วยสภาพอารมณ์ในตอนนี้ มันจะไปมีผลอะไรไหม เพราะว่าการที่มันเกิดเหตุดราม่าขึ้นเนี่ยก็คือท็อปกันเขาคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้คุมสติไม่ได้ นะฮะ และถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุในแบบนี้อีกเนี่ยมันจะเป็นผลดีหรือผลเสียกับ Yamaha ยังไงบ้างอะถ้ามองดูตรงนี้มันก็คล้ายๆว่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักใช่ไหมครับถ้าอยู่ๆแล้วมันระเบิดอารมณ์อีกเนี่ย แล้วอยู่ๆแล้วอาจจะการระเบิดอารมณ์นั้นมันไปมีผลนะฮะกับ คนที่ลุ้นแชมป์โลกอยู่ก็คือแฟบในตอนนี้เนี่ย มันจะเป็นอย่างไรแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือ Yamaha เนี่ยขึ้นชื่อมากนะครับว่าเป็นทีมที่หวงข้อมูลมาก เป็นทีมที่เรียกว่าอาจจะไม่ค่อยแฟร์เหมือนกับทีมอื่นๆเขาอะ ดังนั้นจะไปมองตรงนี้อาจจะกลัวว่าท็อปกันนี่จะไป เอาข้อมูลเอาอะไรไปที่ Aprilia ทีมต้นสังกัดใหม่ในปีหน้าหรือเปล่าผมเข้าใจนะครับว่ามันก็ จะเอาไปด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่นะมันก็มีโอกาสเอาไปได้ทั้งนั้นแหละนะฮะแต่จะเอาไปมากไปน้อยเนี่ยมันก็ <laughs> ไม่ทราบได้ในตรงนั้นแหละ ดังนั้นต้องมาชั่งใจ Yamaha ครับ ถ้าถามว่าในตอนนี้ถ้าเกิดว่าเขาให้โอกาสท็อปกันเนี่ยแล้ว Yamaha มีโอกาสที่จะเป็น ผู้ชนะในประเภททีมประเภทผู้ผลิตไหมณตอนนี้ยังมีฮะ ยังมี คือ8สนามที่เหลืออยู่เนี่ยมันเพียงพอครับเพราะว่า Yamaha ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะ ในที่ผ่านๆมาเนี่ยทำถือว่าใช้ได้อยู่ประเภททีม ตอนนี้ก็น่าจะโดนดูคติแซงหรือเปล่านะครับผมก็ถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวจะขึ้นไอ้นี่ให้ดูฮะขึ้น รูปภาพให้ดูแล้วกัน ถ้ากลับมาในตอนนี้ยังทันอยู่แต่เขาพร้อมที่จะรับความเสี่ยงตรงนั้นไหม หรือเขาจะไปเอาชัวร์ๆอย่างเดียวเอาประเภทนักแข่งอย่างเดียวจากแฟบนะฮะอย่างอื่นช่างมันปล่อยมันไป ขอถามทุกคนหน่อยฮะ ถาม FC ทุกคนไม่ต้องเป็น FC Honda ไม่ต้องเป็น FC Yamaha หรอกนะครับเป็นทุกคนนั่นแหละว่า อยากจะให้ท็อปกันเนี่ยกลับมาไหม กลับมาลงแข่งให้ Yamaha ให้มันครบไหม หรือว่า อยากจะบอกว่าไม่ต้องละ Yamaha save ไว้ดีกว่า เดี๋ยวเขาวันใดวันหนึ่งก็ปี๊ดขึ้นมาเหมือนเดิมอีกเดี๋ยวมันจะ ได้มีคุ้มเสียอีกจะหนักเข้าไปใหญ่ เอานะครับลองบอกเหตุผลว่าเหตุผลมาคุยให้ฟังหน่อยแล้วนะครับว่าทำไมถึงอยากได้ทางนี้ทำไมถึงต้องการให้เป็นทางนั้นนะครับ นั่นก็คือเป็นในเรื่องของความคลุมเครือนะครับของทางท็อปกันกับ Yamaha ที่นะตอนนี้ยังนะครับยังไม่ได้สรุปว่าจะเป็นอย่างไรกันแน่ แต่สรุปได้อย่างเดียวก็คือเขาก็ยังเป็น Yamaha อยู่นั่นแหละ <laughs> นะยังเป็น Yamaha อยู่ฮะแต่ Yamaha จะให้เขาลงสนามหรือเปล่านั่นก็เป็นเรื่องของ Yamaha ที่เขาจะหารือกัน หรือว่าเขาจะเอาคนอื่นมาลงแทน อย่างข่าวลือแว่วๆมาว่าจะเอาคาร์ลคาสโรมาลงแทนว่าอย่างนั้นนะฮะมันจะเป็นจริงแค่ไหน ทีนี้จบประเด็นของท็อปกันกับ Yamaha ไว้ก่อนแล้วทีนี้มาดูที่ท็อปกันกับ Aprilia มาย้ายมา Aprilia ก็จะมาเจอซี้เก่า จะบอกว่ามันก็ไม่เชิงซี้เก่าหรอกครับเพราะว่าเขาเคยอยู่ด้วยกันนะครับสองคนนี้อาราซิกเอสปากาโลเนี่ยในปี 2015-2016 เนี่ย เคยอยู่ด้วยกันแล้วก็2ปีเลยครับ หลังจากนั้นมาความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ดีนะฮะก็ถือว่าลงซ้อมลงอะไรด้วยกันนี่คือเป็นสเปนด้วยกันแหละอยู่ในก๊วนในแก๊งเดียวกันนะครับ ดังนั้นการกลับมาในคราวนี้ก็ถือว่า น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว ก็อย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่าในชีวิตนอกสนามแข่งเนี่ยทั้งคู่ก็สนิทสนมกันดีอยู่แล้วนะ แล้วก็ในส่วนของท็อปกันกับ Aprilia เองก็เคยร่วมงานกันนะครับนู่นในสมัย 125 cc ท็อปกันก็เป็นหนึ่งในนักแข่งเพียงไม่กี่คนนะครับในตอนนี้ที่ยังทันรุ่น 125 cc อยู่ นะเมื่อก่อนนี้ก็เคยลงควบ RS 125 มาด้วยนะครับตัวแรงในอดีตเมื่อก่อน <coughs> ก็ถือว่ากลับมาร่วมงานกันคราวนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วก็ไม่ใช่สิ่งใหม่สักเท่าไหร่นะฮะ ทีนี้ถ้ากลับมาในแบบนี้ทางเจ้าสำนักใหญ่ของ Aprilia เนี่ยว่าอย่างไรบ้างนะครับก็ยิ้มหน้าบานนะฮะแมสซิโมริโวล่า เจ้าตัวก็บอกว่ารู้สึกดีใจมากนะครับที่จะได้ท็อปกันมาเป็นส่วนหนึ่งของทีมเพราะว่าท็อปกันก็คือเป็นหนึ่งในนักแข่งยอดฝีมือคนหนึ่งในพรีเมียร์คลาสก็ถูกต้องแหละฮะ คือทีมนี้เขาไม่เคยมีนักแข่งระดับโลกมาประดับทีมเลยครับ หมายถึงว่านักแข่งตัวท็อปผมอาจจะใช้คำผิดขออภัยนักแข่งตัวท็อปเนี่ยนะอเล็กซิส เอสปากาโรเนี่ยก็ไม่ได้ว่าขึ้นมาในท็อปเลยนะทุกคนแม้กระทั่งทุกวันนี้แม้จะดีขึ้นก็ตามเนี่ยแต่ก็ไม่เคยที่จะมาในท็อป 4 ท็อป 5 เลย ดังนั้นในตรงนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับว่าได้ นักแข่งระดับท็อปขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะฮะกับ ช่วงเวลาที่รถแข่งกำลังดีวันดีคืนแต่ในส่วนของคนที่สูญเสียเก้าอี้สูญเสียตำแหน่งนี้ไปก็คือลอเรนโซ ซาวาโดรินะครับนักบินหนุ่มชาวอิตาลีเนี่ย อันนี้ทางแมสซิโม ริโวล่าบอกว่า เขายังคงจะเป็นส่วนหนึ่งของ Aprilia ต่อไป นะครับหมายถึงซาวาโดริเนี่ยนะ ถ้าพูดมาในแบบนี้ก็แสดงว่าก็น่าจะเอาซาวาโดริลงไปเป็น test rider อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เป็นมาแล้วใช่ไหมฮะ หลังจากที่เป็นช่วงปีที่แล้วเป็นไงฮะอันนี้ปีหน้าก็จะกลับมาเป็นอีกหลังจากที่ ดึงขึ้นมาเป็นนักแข่ง แต่ก็ฟอร์มก็ไม่ได้น่าประทับใจสักเท่าไหร่เนี่ย <coughs> ก็จะต้องเอาลงไปเป็น test rider อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ถ้าเป็นไปอย่างนี้อาจจะมีคนถามผมต่อนะครับอ้าวแล้วคุณปุ้ยโดวิโซโซจะไปไหนอย่างไรแบบนี้ก็หมดลุ้นแล้วสิโดวิโซโซหลายคนก็ลุ้นไงว่าให้ อดีตนักแข่งหมายเลข04คนนี้เนี่ยกลับมานะครับแล้วในก่อนหน้านี้ใกล้เคียงความจริงที่สุดคือ Aprilia ไง ถ้ากลับมาเป็นในแบบนี้เนี่ยแสดงว่าโดวิเองเนี่ยเขาจะเปลี่ยนแผนหรือเปล่า จากที่เจ้าตัวก็อาจจะเคยประกาศนะว่าเขาจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในฐานะนักแข่ง MotoGP ในปี 2022 ปีหน้า แต่ในเมื่อตอนนี้คือเก้าอี้เนี่ยเจอท็อปกันเนี่ย คว้าไปแล้วฮะ มันก็มีทางเดียวนะครับที่โดวิอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้ว่ากลับมาอีกครั้งเนี่ยไม่ใช่ว่าจะกลับมาฐานะนักแข่งแบบ full time ฮะ ก็คือกลับมาใช้สิทธิ์ wild card อาจจะลงแค่สัก 2-3 สนามเขาก็น่าจะพอใจแล้วหรือเปล่าเขาจะต้องการเพียงเท่านี้ไหม ถ้ามันเป็นไป อย่างนั้น มันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีให้กับ Aprilia ผมมองว่าในตอนนี้ถ้าเกิดว่ามันลงเอยแบบนี้น่าจะดีให้ก็คือทีมก็ได้ท็อปกันไปจับคู่กับ R6S Pagaro ในปีหน้าใช่ไหมล่ะ แล้วก็ test rider เนี่ยก็จะสมมติว่าโดวิโซโซมาจริงๆนะฮะก็มาเป็น test rider แล้วก็มาพัฒนารถแข่งให้กับ Aprilia ด้วย แล้วลอเรนโซซาโดริก็จะเป็น test rider เหมือนกันแต่ก็คือเอาง่ายๆว่าอยู่ในอาจจะเป็นผู้ช่วยโดวิอีกทีนึงก็ว่ากันไป ก็อาจจะเหมือน KTM นะฮะที่มีแดนนี่เปโดรซานะครับ เป็น test rider แล้วก็เป็นผู้ที่มีส่วนสำคัญในการพัฒนารถแข่งรวมทั้ง test rider อีกคนหนึ่งก็คือมิก้าคาริโอก็ทำงานช่วยกัน ถ้าเกิดว่า Aprilia เขา มาในแบบนี้ก็ไม่แน่ฮะ ถ้ามาในแผนการทำทีมในแบบนี้เนี่ย โอกาสอาจจะดีขึ้นหรือเปล่า แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าทุกคนฮะท็อปกันเนี่ยเขาไม่เคยขับสูบ V เลยนะครับ ชีวิตการเป็นนักแข่ง MotoGP ของเขาเนี่ย คือถ้ามองในมุมที่น่ากังวลมันก็มีนะครับเราอาจอย่าไปมองแต่ว่าอุ้ยน่ายินดีน่าจะไปได้ดีมันก็ต้องมองสองมุมกันด้วยใช่ไหมล่ะ คือเขาขึ้นมาใน MotoGP เนี่ยเขามาอยู่ในซูซูกิมาเป็นเด็กปั้นของดาวิเด บิวิโอคนแรกนะครับ ก็ขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ถือว่าเป็นเด็กปั้นที่ทำให้ซูซูกิเนี่ยแจ้งเกิดได้อีกครั้งหนึ่งจากฝีมือการชนะของท็อปกันนี่แหละในรอบหลายปี10กว่าปีนะครับกลับมาแล้ว พอกลายเป็นว่าฟอร์มเริ่ม top ขึ้นมาเนี่ย Yamaha ก็เลยมาแย่งตัวไปซะงั้น แล้วเขาก็มาแจ้งเกิดกับ Yamaha ด้วยการเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะคว้าแชมป์โลกด้วยซ้ำนะครับ นั่นก็คือย้ายสูบเรียงซูซูกิขึ้นมาแล้วก็มาขับสูบเรียงของ Yamaha แล้วในปีหน้าเนี่ยจะไปขับสูบ V ของ Aprilia ผมว่ามันก็ไม่ใช่งานง่ายๆนะครับทุกคน ไม่ใช่งานง่ายๆแล้วสัญญาก็คือ แว่วๆมาว่าเป็นสัญญาแค่ปีเดียวนะครับแต่มันก็มีโอกาสต่อได้นั่นแหละเอาจริงๆนะฮะอาจจะเป็นแบบว่า สัญญาเหมือนประมาณนั้น1+1อย่างนี้หรือเปล่านะฮะต่อไว้ปีหนึ่งไว้ก่อนแล้วก็อีกปีต่อไปเขาว่ากันอะไรเงี้ยแต่ก็อยู่ในโอกาสค่อนข้างสูงนะครับที่จะได้ไปต่อนะ อ้าวนี่ก็คือเป็นเรื่องราวนะครับ Talk of the Town ในวันนี้จริงๆก็มันมีหลายอย่างหลายประเด็นนะครับให้เราได้วิเคราะห์กันเพราะว่า MotoGP จะกลับมาอีกครั้งก็รอจากนี้ไป2สัปดาห์ครับที่ Silverstone ดังนั้นโปรดใจรอนะครับผมจะนำเรื่องราวของทีมนั้นทีมนี้มาเล่าแล้วกันนะครับในเอาเป็นทีมละคลิปรายการแล้วกันนะครับวันละทีมแล้วกัน ใครที่สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับมาร์ค มาเกซเกิดอะไรขึ้นกับ Honda ใครที่สงสัยว่า Yamaha มีลุ้นแชมป์โลกกี่เปอร์เซ็นต์กันแน่ ใครที่สงสัยดูคติเอ้าเกิดอะไรกันขึ้นในตรงนี้นะครับจะ สามารถที่จะเป็นผู้ท้าชิงแชมป์โลกได้อีกครั้งหนึ่งหรือไม่เนี่ยมากมายหลายประเด็นนะครับที่ อยากบอกอยากเล่าก็คงจะว่ากันต่อใน คลิปรายการต่อๆไปยังคงเหลือเวลาอีกกันอยู่ยาวนานนะฮะทุกคนโอเคนะครับท้ายคลิปก็เหมือนเดิมครับใครจะสั่งซื้อเสื้อก็ไลน์ผมติดต่อไลน์ผมนะฮะจะได้ชัวร์ที่สุดในตอนนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมใช้ขนส่งแฟลชเป็นหลักอยู่แล้วสีเหลืองๆนะ คือเขา จะมีปัญหาอยู่กับสมุทรปราการครับแล้วก็นนทบุรีที่ไปส่งไม่ได้ วันนี้ผมก็เลยแก้ปัญหานะครับโดยการ ใครที่อยู่สมุทรปราการอยู่นนทบุรีเนี่ยผมก็จะไปส่งที่ไปรษณีย์แทนนะฮะ ก็อาจจะช้ากว่าเดิมนิดนึงนะครับขออภัยจริงๆในช่วงนี้โควิดมันก็ร้ายแรงเนี่ยเอาจริงๆมันอาจจะไปนั่นไปนี่เนี่ยจากออกจากชลบุรีไปมันก็อาจจะเลทอยู่ก็อยากจะทำความเข้าใจกับเพื่อนๆที่สั่งเสื้อนะครับอย่าเพิ่งบ่นนะครับว่าเฮ้ยพี่ปุ้ยทำไมนานจังไม่ได้ถึงสักทีบางคนก็ถึงแล้วฮะวันนี้ส่งไปแค่2วันเองก็ถึงแล้วนะถ่ายรูปมาอวดกันใหญ่เลยนะครับอ่ะก็ยังคงมีให้เลือกนะครับเสื้อก็ติดต่อกันมาได้สั่งกันมาได้ส่งของทุกวันเช่นเคยนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยนะทุกคนอากาศเปลี่ยนแปลงลากันไปก่อนสวัสดีครับ